ลองคิดดูว่าอะไรสำคัญสำหรับคุณ ทำไมถึงต้องทำ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต และมีโอกาสให้คำแนะนำตัวเองในปัจจุบันคุณจะพูดอะไรหลายคนพบว่าตัวเองพูดประมาณว่าใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆมากขึ้น แต่เราหยุดคิดบ่อยแค่ไหนว่าสิ่งไหนในชีวิตที่สำคัญที่สุดจริงๆ และแม้ว่าเราจะชัดเจนเกี่ยวกับลำดับความสำคัญของเราแล้ว แต่เราใช้ชีวิตสอดคล้องกับลำดับความสำคัญนั้นจริงๆ หรือไม่การกระทำนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราคิดทบทวนเรื่องนี้นอกจากนี้ลำดับความสำคัญของเรายังเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราผ่านชีวิตไป ดังนั้นการกระทำนี้จึงคุ้มค่าที่จะทำซ้ำทุกๆ สองถึงสาม ปีการกระทำนี้อาจมีประโยชน์มากหากคุณกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตหรืออาชีพการงาน จะเริ่มต้นจากตรงไหน ด้านล่างนี้คือรายการ สิบแปด รายการที่หลายคนมองว่าสำคัญในชีวิต ครอบครัว เพื่อน สุขภาพและความสมบูรณ์ของร่างกาย รายได้ ความเป็นอิสระ อิทธิพลและอำนาจ การใช้พรสวรรค์ให้เกิดประโยชน์ การเติบโตส่วนบุคคล ผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม ชื่อเสียงและสถานะ การเติบโตในอาชีพ ความมั่นคง จิตวิญญาณและศรัทธา คู่สมรส คู่ครอง การทำงานที่กระตุ้นให้รางวัลตอบแทน เวลาสำหรับการพักผ่อนและผ่อนคลาย ความมั่งคั่งเงินออม ที่พักอาศัยของคุณ ขั้นตอนที่หนึ่ง การจัดอันดับส่วนบุคคลของคุณ หาสถานที่เงียบสงบที่คุณสามารถคิดได้ โดยปราศจากสิ่งรบกวนเขียนการจัดอันดับรายการทั้ง สิบแปด รายการตามลำดับความสำคัญ โดยอิงจากลำดับความสำคัญของคุณในช่วงนี้ของชีวิตไม่อนุญาตให้ผูกมัดหรือรวมเข้าด้วยกัน รายการ หก อันดับแรกคือ สิ่งจำเป็นของคุณ สิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด และจะยึดถือไว้ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามรายการ หก รายการตรงกลางคือ สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่สำคัญยอสำหรับคุณแต่คุณเต็มใจที่จะละทิ้งในบางสถานการะและรายการ หก รายการสุดท้ายคือ สิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่คุณเต็มใจที่จะละทิ้งการเลือกลำดับความสำคัญนั้นเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยน และตัดสินใจว่าสิ่งใดที่เรายินดีจะยอมประนีประนอม เพื่อให้สิ่งสำคัญเกิดขึ้น คุณทำได้อย่างไรสำหรับหลายๆคนแล้ว เป็นเรื่องยากมากเพราะทำให้เราตระหนักว่าเราไม่สามารถมีทุกอย่างได้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในชีวิตเราต้องแลกเปลี่ยนสิ่งที่ยากบางอย่าง ขั้นตอนที่สอง การจัดอันดับ นักสืบรับจ้าง ขั้นตอนต่อไปคือการพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างไรในขณะนี้ และดูว่าสอดคล้องกับรายการลำดับความสำคัญจากขั้นตอนที่หนึ่งหรือไม่ลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อทำการจัดอันดับใหม่ แต่คราวนี้ลองนึกภาพว่าคุณเป็นนักสืบรับจ้าง ที่คอยติดตามกิจกรรมของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ลองวางรายการทั้งสองของคุณไว้ข้างๆกันการจัดอันดับของนักสืบในจินตนาการเปรียบกับการจัดอันดับลำดับความสำคัญของคุณเองในขั้นตอนที่หนึ่งได้อย่างไร มีความไม่สอดคล้องกันระหว่างวิธีที่คุณต้องการจัดชีวิตของคุณกับวิธีที่คุณใช้ชีวิตจริงหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นลองพิจารณาดูว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือที่อื่นๆ เพื่อให้การจัดอันดับนักสืบที่คุณจ้างมาตรงกับลำดับความสำคัญของคุณมากขึ้น จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพื่อให้คุณใช้ชีวิต โดยให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรก หากคุณกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เช่นการเปลี่ยนแปลงอาชีพสถานที่ หรือไลฟ์สไตล์ที่อาจเกิดขึ้นลองนึกดูว่าการจัดอันดับนักสืบที่คุณจ้างมา จะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่เดือนหลังจากที่คุณทำการเปลี่ยนแปลงนั้นการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับลำดับความสำคัญที่แท้จริงของคุณมากขึ้นหรือไม่หรือจะทำให้คุณห่างไกลจากลำดับความสำคัญเหล่านั้นมากขึ้น เรื่องราวของมาร์ค ฉันเริ่มทำแบบฝึกหัดเรื่องลำดับความสำคัญในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพบว่าการเลือกระหว่างรายการบางรายการเป็นเรื่องยากมาก ฉันใช้เวลานานมากในการพยายามคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับฉัน และฉันก็แก้ไขรายการของฉันอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดก็ได้สิ่งที่พอใจ ฉันตัดสินใจว่าสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้ของฉันคือการเติบโตส่วนบุคคลคู่สมรสครอบครัวผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมเพื่อนและสุขภาพฉันพอใจกับรายการของฉัน แต่แล้วฉันก็ทำการจัดอันดับนักสืบรับจ้าง และต้องยอมรับว่าวิธีที่ฉันใช้ชีวิตอยู่นั้นไม่สมดุลกับสิ่งที่เรียกว่าลำดับความสำคัญของฉันเลย ในเวลานั้นฉันทำงานหลายชั่วโมงในฐานะที่ปรึกษาที่เครียดมาก และนักสืบรับจ้างคงจะสรุปได้ว่าลำดับความสำคัญของฉันคือเงินเดือนอิทธิพลสถานะและการเติบโตในอาชีพ การถูกบังคับให้เห็นความไม่สอดคล้องกันอย่างชัดเจนนี้ทำให้ฉันรู้สึกสั่นคลอนอย่างมาก และเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพ และหางานที่ส่งผลดีเมื่อมองย้อนกลับไปการฝึกฝนนี้ช่วยให้ฉันตัดสินใจได้ดีที่สุด และสำคัญที่สุดในชีวิตฉันยังทำซ้ำการฝึกฝนนี้ทุกๆ สองถึงสาม ปี ซึ่งมีประโยชน์อย่างมาก